สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันทุกๆคนนะคะ วันนี้หมามาต้อยพาคาร่ามาเที่ยวนะคะ มาเที่ยวสวนดอกไม้เนาะนะคะ มาชมความงามของดอกซากุระเยอรมันนะคะ หมามาต้อยนั่งรถไฟผ่านนะคะ หลายวันแล้วนะคะกะว่าวันเสาร์จะพาคาร่ามาเที่ยวนะคะ วันนี้ได้โอกาสดีพาคาร่ามาเที่ยวนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวตามคาร่าเข้าไปเลยคาร่าอยากไปมากเลยไปเลยไหมคะลูก คาร่าอยากไปมากเลยนะคะโอ้โหนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะนี่ นะคะ คาร่ามาดูดิจักรยานจอดเต็มเลยนะคะ โอ้ยสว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 ยนะคะคาร่าเก็บใหญ่แล้วนะคะ เก็บใหญ่เลยสวยงาม เดี๋ยวมาต้อยขอถ่ายให้ดูด้านหน้าเนาะนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูด้านหน้าก่อนนะคะ นี่เป็นบรรยากาศด้านหน้านะคะ เข้ามาก็ จะเป็น ดอกซากุระนะคะ สวยงามมากนะจักรยานมาจอดเป็นตักนะคะคาร่าก็มาชมความงาม เดินไปเลยค่ะลูกเดินไปเลยเดี๋ยวมาม่าถ่ายรูปนะคะ อัดคลิปลูกสาวของมาม่าสุดที่รักของมาม่าเอง สวยงามไหมคะ ดูดิอุ้ยบรรยากาศดีมากคนก็เยอะนะคะ วันเสาร์คนเยอะนะคะ สวยมากๆนะคะ เข้าชมฟรีนะคะ สวยไหมลูก เนี่ย ดอกซากุระเยอรมันนะคะ เต็มเลยสีชมพูนะคะ กล้องมันออกมาอาจจะไม่สวยเนาะ นี่จะเป็นที่จอด เขาเรียกว่าอะไรจักรยานนะคะ ที่จอดจักรยานนี่ก็สวยมากๆเลย มาตอนก็ไม่รู้จักหรอกชื่อดอกไม้
งานลูกค้าลูกไป
มาเข้ามาลูกเข้ามา สวยงามนะคะสวยงามจริงๆเลยได้ยินเสียงนกด้วยเป็นธรรมชาติมากๆตรงนั้นก็จะเป็นเรือนเพาะชำนะคะ ตรงนั้นนะคะ โอ้ยนะคะ สวย <laughs> คาร่าเขาจะรอให้ดอกไม้ปลิวมานะคะ
มันโยโอเค
คาร่าเดินไปสิคะลูก สวยมาก
ทำไมมันเยอะแยะ
ทำไมมันเยอะแยะก็มันสวยจริงๆเลย นะหลายๆคนเขาก็จะนอนเล่นอย่างนี้นะคะ บรรยากาศ ดีมากๆเลย คาร่าเดินไปนู่นละนะคะ เพื่อพากันมาเที่ยวก็สนุกดีเนาะ อะไรคะลูก ว้าว คาร่าเห็น baby ไม่ได้คาร่าชอบนะคาร่าชอบ baby จ้าลูก ว้าวจับโยนใหม่โยนใหม่มาม่าดู ยากูดเลย สวยงาม เดินไปอีกรอบนั้นมาฝั่งนี้ก็จะร่มรื่นมากๆค่ะลูก
ไปตรงนี้ลูก น้องอยู่ไหนล่ะคะ
สวยงามเนาะ นะ กลัวว่ากล้องจะกวาดไปถูกใส่คนอื่นนะคะบรรยากาศตรงนั้นจะเป็นแบบเรือนเพาะชำเนาะนะคะ ของให้ชมมากมายเลยค่ะ ของให้ชมนะคะต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยถ้าให้ชมแล้วก็ ให้เข้าไปดูอันนี้จะเป็นโรสฮิปนะคะก็คือกุหลาบป่าเนาะเมล็ดกุหลาบป่านะคะเป็นชาก็ได้หรืออะไรก็ได้นะ เนี่ยนะคะร่มรื่นมากเลยนะคะ มีสระน้ำด้วย คาร่าชอบเก็บดอกไม้มาโยนนะคะ บรรยากาศดีจ้าลูก ลูกค่ะ คาร่าบอกมาดูนี่สิ ว้าว นี่มีสระบัวด้วยนะคะ
มาพลูไม่เก็บใช่ไหมตรงนี้พลูไม่เก็บตาเหรอ
เก็บได้ค่ะลูกคาร่าถามว่าดอกไม้เก็บได้ไหม
ว้า ว
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกคาร่าคนเก่งอยู่แล้วเนาะ ต้นไม้ร่มรื่นมากเลยนะคะ มีให้ที่ให้นั่ง ชมดอกไม้จริงๆมันกว้างไปถึงโน่นเลยนะคะ คาร่ามาดูดอกไม้สีเหลืองตรงนี้สิลูก นี่ต้นอะไรก็ไม่รู้นะคะ มาตอนนี้ไม่รู้จักต้นอะไรเป็นต้นอะไรหรอกนะคะอาจจะกระเทียมป่าก็ได้นะคะ
นั่นแบบ เฟเตอร์
ใช่หรือเปล่านะคะ
อะไร
จ้า Feder นะคะ Feder ก็คือ ขนนกนั่นเองน่าจะเป็นกระเทียมป่าเนาะมีดอกด้วยนะ แต่ว่ามาตอนไม่รู้จักกินไม่เป็น นะอันนี้ก็จะเป็นต้นเขาเรียกว่าอะไร ผักเสี้ยนฝรั่งเนาะนะคะ ที่ดอกไม้สีเหลืองสวยค่ะ โอ้เดี๋ยวเราไปชมฝั่งโน้นกัน โอ้ยร่มรื่นนะคะมีสระบัว แล้วก็ข้างบนก็มีเครื่องบิน เนี่ยน่าจะเป็นแบบ มาตอนที่รู้จักนะ ต้นอะไรแบบดอกสวย สวยงามสีม่วงก็สวย
มาพลูไม่พาเก็บพลูไม่ได้เหรอ
เขาไม่ให้เก็บนะลูก
เก็บอยู่ไหน
เราไม่เก็บเราชมเฉยๆนี่แหละ
จะพาสักเอา
โอ้สวยงามชมเฉยๆค่ะลูก
จะพาเอาเก็บดูนะคะทำ
เนี่ยทิวลิปนะคะตัวเล็กๆนะคะ นี่หอมดอกไม้ไม่รู้หอมดอกไม้อะไรเป็นดอกไม้อะไรเนาะนะคะ โอ้ยเนี่ยสวยสีม่วงสวยหวานเลยแล้วก็มาสีขาวนะคะ นี่ คาร่าวิ่งเล่นได้เลยค่ะลูก อากาศดีสวยงามไม่สดชื่นไหม สดชื่นมากๆเลยลูกเดี๋ยวเรากลับทางเดิมปะ
มาม่าชอบเก็บอยู่นอนมันนอน
โอ้ยเราเก็บที่อื่นเราไม่เก็บที่เขาปลูกสิคะลูก โอ้ยเชอรี่กง มาค่ะเขาเนี่ย
เก็บอยู่นอน
หอมดอกไม้มากลองดมนี่หอมอันนี้หรือเปล่าสีขาวนี่หรือเปล่า หอมเหมือนน้ำผึ้งเลยอ่ะ โอ้ยสีขาวไม่หอมหอมอะไรไม่รู้หอมเหมือนน้ำผึ้งเลยอ่ะ นะคะ สวยงามมากๆคนมาเที่ยวเต็มเลย
ใส่
ค่ะลูก เดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งนู้นดูสีเหลืองไหมสีเหลืองหอมไหม
มาม่าคะเก็บนี่ได้เหรออยู่นี่
ป่าหญ้านี่เก็บได้
ไม่อยู่นี่เหรอ
อันนี้เก็บไม่ได้ค่ะสีเหลืองก็สวยนะคะ ธรรมชาติเนาะอันนี้เขาปิดนะที่ไอเรือนเพาะชำเนี่ยเขาปิดให้บริการมีโซ่คล้องไว้ตรงหน้าประตูด้วยนะตรงนี้เป็นเรือนเพาะชำขายต้นไม้นั่นเองนะคะ
มาม่าคะมาม่าคะแล้วดูเก็บคนเลยว้าว
ว้าว เนี่ยลูกไม่ต้องเก็บหรอกมาชมนี่สวยงามมากเนี่ย จะหันกล้องมาหามาตอยและคาร่าก่อนนะคะ นี่นะคะตอนนี้มามาต้อยหันกล้องนะคะมาทางนี้แล้วนะคะ
ข้าชอบเอามา
จ้าลูก
มาค่ะชอบเล่นกับมามามาหน่อย
อ๋อคาร่าบอกว่ามาม่าไม่ให้มาม่าถ่ายคลิปอัดคลิปแล้วให้เล่นกับคาร่านะเพราะว่ามาม่าต้อยนี่อัดคลิปนานไปละนะคะ สวยงามเนาะนี่โอ้ยฟินเวอร์
เราเล่นกับคารา
เดี๋ยวแป๊บนึงสิคะลูก คาร่านะอยากให้มาม่าเล่นด้วยนะคะโอ้สวยงามนะคะ
ว่ามา
สวยงามจริงๆ
เลิศมา
โอ้ <laughs> มันเป็นต้นไม้ประหลาดใช่ป่ะลูก โอ้สวยงามสวยงามดูสิคะ ไม่อยากจะไปกวดปลูกใส่คนอื่นเลยนะคะ เอาประมาณนี้ สองคนแม่ลูกเนาะ สวยสวยค่ะสวยแล้วก็กลิ่นหอมกลิ่นหอมไม่รู้ว่าหอมดอกไม้อะไรนะคะ ตลบอบอวนไปหมดนะคะ
มาค่ะชอบเล่นกับ
ถ้ามาเที่ยวแล้วมันสดชื่นนะคะสดชื่นมากๆโอเคเนาะนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะคาร่ามนี่ก่อนลูกเนาะ เดี๋ยวเราจะลาเพื่อนๆไปก่อนนะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันและมาม่าต้อยด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคาร่าสวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วจุ๊บด้วย จุ๊บยังไง
มาม่า
อ่ะมีจะโชว์ด้วยจะโชว์ด้วย โอ้ย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ